โอเคครับ เราก็อยู่กันกับ Add-on ที่มีชื่อว่า Visuality นะครับ ก็คนทำก็คือคนนี้นะครับ Visuality คืออะไรนะครับ นี่นะฮะ ก็จะเป็นแบบเวลาเราไปตี monster ต่างๆนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นมานะ นี่ครับ นี่ตี NPC ก็จะมี Emerald หลุดออกมานะครับ ต่อยวัวก็เหมือนจะมีใบไม้หรือเปล่าหมาก็ขนหลุดนะฮะ แกะก็ขนแกะหลุดนะครับ ประมาณนี้เนาะ วิธีดาวน์โหลดก็ตรงนี้เลยครับ กดเข้ามาแบบนี้ฮะ แล้วก็นะครับ จากนั้นก็กดตรงนี้ฮะ แล้วก็ปิดแท็บไปนะ แล้วก็รอเขาโหลดสักครู่นะครับ จนกว่าเขาจะ unlock content ให้เรานะอ่ะพอ unlock content นะครับ ก็กดตรงนี้ไปเลยนะครับนะครับ ก็จะเข้ามาใน media file แบบนี้นะครับ ก็กดดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับถ้าใครที่ใช้ Android หรือว่า iOS นะครับ แล้วลง Add-on ไม่เป็นนะครับ ก็ลองดูในของวิธีการลง Add-on นะครับ ผมจะแปะไว้ในลิงก์ปักหมุดนะฮะในใต้คอมเมนต์เนาะในคอมนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะฮะเขาก็จะเข้า Minecraft ให้เราอัตโนมัตินะครับ นี่นะฮะก็ import แล้วนะ นี่นะครับ โอเค ให้เราไปที่ setting ครับ จากนั้นก็มาที่ global resources นะครับ มาที่ my pack แล้วก็ active ให้เรียบร้อยนะฮะ นี่นะครับก็ active เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมลองตีตัวไก่ดูนะครับ นี่นะ ก็จะมีขนไก่ออกมาด้วยนะ ตัวลามะเหมือนจะยังไม่มีนะครับ ก็นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่รู้สึกว่า เอ้ย มันเป็นลูกเล่นที่น่าสนใจดีนะนะครับ นี่นะ ก็มีขนไก่ออกมาด้วยนะครับ โคตรเจ๋งเลยนะ เดี๋ยวผมลองเปิด shader ดูนะครับ อ่ะ ก็ติดนะครับ ใช้กับ shader ได้ด้วยนะ นี่นะฮะ ต่อยตัวไก่ก็จะมีขนออกมานะฮะ นี่นะครับ ซอมบี้ก็จะเหมือนจะมีชิ้นเนื้อหลุดออกมานะฮะ ส่วน creeper ก็จะเป็นตัวของ gunpowder เนาะหลุดออกมานั่นเองนะครับ นี่นะครับวัวก็จะเป็นใบไม้นะฮะเหมือนจะเป็นใบไม้ ส่วนแกะก็จะเป็นขนแกะหลุดออกมานั่นเองครับ ชาวบ้านนะครับ เวลาต่อยก็จะทำ emerald ตกนะครับแบบนี้เลยนะ ส่วนหมานะครับก็จะเป็นขนไก่หรือเปล่าฮะ สุดท้ายนะครับก็จะเป็น skeleton นะครับ ก็จะมีกระดูกหลุดออกมาด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของตัว Visuality นะครับ จะไม่ใช่ shader เนาะ ก็จะเป็นตัวของเอฟเฟกต์เล็กๆ น้อยๆ นะครับ ที่แถมเข้ามานั่นเองนะครับ ก็ทำให้เกมของเราเนี่ย มันรู้สึกว่า เอ้ย มันน่าเล่นขึ้นนะครับ มีอะไรเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม บ๊ายบายครับ